ในปี 2557 นายมุตตาปา ปานาวา หรือแบพา ได้เข้าร่วมเป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน หลังจากได้เป็นหมอดินอาสา แบพาได้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินยะลา เพื่อพบปะเกษตรกร และพบว่าในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา มีพื้นที่ทำการเกษตรที่ถูกปล่อยให้ทิ้งร้างจำนวนมาก และชาวบ้านออกไปประกอบอาชีพข้างนอก ในฐานะหมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินยะลา เพื่อหาแนวทางและกิจกรรมต่างๆ มาดำเนินการในพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้าง ให้ชาวบ้านได้หันกลับมาทำการเกษตรอีกครั้งหนึ่ง และแบพาเองในฐานะหมอดินอาสา ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของสถานีพัฒนาที่ดินยะลา เพื่อที่จะได้มีความรู้ และนำไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรรายอื่นๆได้ โครงการฟื้นฟูนาร้างเพื่อปลูกข้าว โครงการปรับปรุงพื้นที่นาร้างเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน โครงการขุดแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน โครงการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ พร้อมปลูกไม้ยืนต้นโตเร็ว โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ไปตงลืมแล้ง ทำเกษตรผสมผสานและเลี้ยงแพะ ใช้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ผลิตเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ เช่น นำทลายปาล์มน้ำมันมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ และใช้ใบไผ่ในสวนไม้โตเร็ว ผลิตเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพภายในสวน จนทำให้พื้นที่ของแบพาได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์สปก.เครือข่าย และมีเกษตรกรมาศึกษาดูงานเป็นประจำ
ผมได้เห็นแปรปานะครับ มีส่วนร่วมตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะได้มาเป็นหมอดิน ให้สถานีพัฒนาที่ดิน ก็เลยได้ ไป ถามท่านว่าจะมาเป็นหมอดินอาสาให้สถานีพัฒนาที่ดินไหมแกบอกว่า ด้วยความที่แกเป็นอาสา หลายหมวกแล้ว แกก็บอกว่าแกก็เป็นหมอดินอาสาให้เราได้นะครับ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ 5 ปีนะครับ ซึ่ง แกได้เอากิจกรรมของพัฒนาที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นปาล์มหรือไผ่นะครับ ซึ่งเป็น นาร้างผู้ปลูกข้าวนะครับ ใช้ในการกิจกรรมแนะนำนะครับในพื้นที่นะครับ ได้ ให้ชาวบ้าน ของตำบลละแอไม่ใช่ว่าหมู่สี่อย่างเดียวนะครับ เป็นของตำบลละแอนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนในการไปเป็นวิทยากรในการแนะนำในการทำงานของกิจกรรมสถานีพัฒนาที่ดินส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง 5 ปีที่ ท่านได้ทำมาเนี่ย ผมดูแล้วประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ก็เลยได้ส่งท่านได้ประกวดหมอดิน อาสาประจำจังหวัดยะลา มาในปีนี้ครับ
ที่แม่ป่าภาคภูมิใจอย่างมากก็ จากพัฒนาที่ดินก็ได้ความรู้และได้ถ่ายทอด ให้เกษตรกร และให้ชุมชน ข้างบ้านได้ถ่ายทอดให้ความรู้ ที่ได้รับมาจากพัฒนาที่ดิน แล้วก็ให้เกษตรกรได้ปฏิบัติตามก็แกก็ได้ทำจริง เอาผลผลิตในส่วนนั้นแหละไปกลับไปทำต่อให้ได้ขาย ให้ได้ ตังค์ง่ายๆว่า อยู่ดีขึ้นในส่วนนี้แหละที่ภาคภูมิใจอย่างมาก จากพัฒนาที่ดิน